สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเช้านี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีดนะคะ มีมีดสำหรับพกพาของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ด้ามรวมฝัก7นิ้วครึ่งเฉพาะใบมีดก็4นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ แหมก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นนาคนี้ตรงนี้เป็นเงินนะคะ เป็นแหมเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ อันนี้รอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ แน่นนะคะ ไม่โยก นะคะ ลาย นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นั่นเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านมีณเมตตานะคะ บูชาไป อธิษฐานจิตนะคะ เวลาเราค้าขายณเมตตาคนนิยมชมชอบนะคะ มีคนเกรงขานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เพราะว่า ถ้าจะให้น้ำวิดีโอเพิ่มเติมหรือแอดไลน์น้ำมาก็ได้ค่ะ หรือโทรตรงก็ได้นะคะ ด้ามรวมฝัก9นิ้ว ครึ่งกว่าๆหน่อยนึงนะคะ เฉพาะใบมีดก็5นิ้วกว่านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเป็นมีด งาช้างแกะสลักนะคะ พระนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระฤาษีเดินดง ปู่พระฤาษีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์นั่นเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นาคแล้วก็เงินนะคะ แหมนี่เงินนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคล มีพุทธคุณในตัวนะคะ ที่เอามาทำด้ามและฝักนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะนะคะ แห้งแกร่งเลย อันนี้เป็นเทพสตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ แน่นแน่นหนามากๆเลยนะคะ นะคะ มีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สันก็หนามากๆค่ะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ พกใส่กระเป๋าเนาะนะคะ เราไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนเราก็ อธิษฐานจิตนะคะ ทุกท่านให้หลวงพ่อท่านปกปักรักษานะคะ ไปมาให้รอดปลอดภัยแคล้วคลาด ภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝัก8นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบมีด5นิ้วกว่าหน่อยๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะนะคะไม้เนื้อแข็งนะคะ ที่จะเอามาทำ ฝักไอ้ด้ามหรือฝักนะคะ อันนี้พระฤาษีโดนดงนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์เช่นกันนะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะบูชาไปแล้วก็เอาไปติดรถนะคะทุกท่านหรือว่าการค้าการขายเนาะเราเอาไปไว้ที่หน้าร้านเราหรือว่าออฟฟิศนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หรือว่ามีบริษัทมีการค้าขายเป็นส่วนตัวนะคะทุกท่านมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ นี่นะคะ ลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคสมพงษ์นะคะแม่นาเมตตามหานิยมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำมาหากินขึ้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่าน ท่านจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีภัยร้ายต่างๆออกจากครอบครัวหรือว่า เราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะทุกท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้กันนะคะ8 นิ้วครึ่งค่ะเฉพาะใบก็5 นิ้วค่ะ5 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามงาแกะสลักนั่นเองมีดสองกษัตริย์นะคะ แหมก็มีความสวยงามมีความละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเท้าเทพตะวันนะคะทุกท่านเป็นงาช้างแกะสลัก อันนี้ก็จะเป็นปู่พระฤาษีนั่งสมาธินะคะ นี่ค่ะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะทุกท่าน ท่านหญิงท่านชายพกได้นะคะบูชาแล้วเอาไปติดกระเป๋าไว้นะคะ บางครั้งเราอาจจะไปนอนค้างอ้างแรมขับรถดึกๆดื่นๆเนาะนะคะ เวลาขับรถไปไหนมาไหนเนาะวิญญาณเล่ร่อนหรือว่าลมพัดลมเพเยอะนะคะทุกท่านแล้วก็ เราก็อธิษฐานจิตนะคะขับรถให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มนี้ก่อนอีกนะคะ อันนี้ก็ด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ไม้ก็มีไม้มงคลไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีพุทธคุณในตัวเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมข้างในกันค่ะ นี่ค่ะข้างในก็จะแห้งแกร่งเลยนะคะ อันนี้ก็เทพสัตรานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะไอ้ที่เป็นดำจุดๆนี้คือ ผสมกับเหล็กน้ำพีนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านผสมมวลสารนะคะที่จะมาหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นจุดๆดำๆอย่างนี้นะคะท่านเขาถ้าเป็นดำเมี่ยมเลยถ้าเป็นดำแบบเงาสนิทเลยนั้นก็คือส่วนผสมเหล็กน้ำพีมากนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะผสมปะปลายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเทพสัตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะแน่นเปี้ยเลยนะคะทุกท่าน สำหรับพกพาเนาะเล่มนี้ค่ะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะทุกท่านนะคะ มีดผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ